มื้อนี้เฮียนข้อยเพิ่นไปภาษาฮีหอย
เอาย้อน ย้อน
ลงทงหาหอยหาเห็ดและหาปลาเพิ่นสอนอยู่บวกเพิ่นได้ฮวกมา
บักนี่มันค่อยเต้น
เขียดจินดาแมงดาและกบน้อย มื้อนี้เฮียนข้อยประมาณหกโมงแลง เพิ่นเฮ็ดแนวกินแลงหอมหินหินกินตำดัง มีตำบักหุ่งหมกฮวกและกุ้งห่าง ถอนหายใจดังๆกำลังนางแม่ข่อยใจถึงอยากสิฮ้
มามาสันบ่เต้นน้ำหมู่มาไปอยู่ห่มไปถือเอา
อง อยากสิไห้
ไปเอากีตาร์
เพิ่นบอกให้ข่อยฟ้าวไปเอาห่อหมกฮวกให้ป้าสาก่อน
ไปถือเอากีตาร์เร็ว เร็ว
อะไรนะหน้ามากะฮ้อนป้าเพิ่นบ่อยู่บ้าน เอาเต้นห่อหมกฮวกไปฝากป้าป้าไปหน้าหาหน้าหัวฝนตกเลยกะยางหัวแหกลงเฮือนหัวรถกะเลยห่างแล้วแห้งเขาหึมหึมหึมฟ้าห้องหึมหึมฝนกะตกหำหาดหัวฮอดน้ำตกหำหำเปียกฮอด
เอา กี่มาพี่ พี่ไปคุณ อย่าเข้าไปผ่าโปกหัวไป
โอ้เก่งเหรอวะ
เออไปย่างให้นี่